ສະບາຍດີນັກຮຽນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ມື້ນີ້ສາວຄູສີພາພວກຫຼານມາຮຽນວິຊາຄະນິດສາດ ວິຊາຄະນິດສາດຊົ່ວໂມງທີ່ແລ້ວເຮົາຮຽນຮອດບົດທີ່ເທົ່າໃດ ຜູ້ໃດຈື່ໄດ້ ອ່າ ບົດທີໜຶ່ງ ບົດທີໜຶ່ງ ການປຽບທຽບຈຳນວນ ບັດນີ້ສາວຄູຊິມາຖາມບົດຮຽນເກົ່າເດີ້ ບົດຮຽນເກົ່າ ຖາມຕົວນີ້ ລົດສີແດງມີຈັກຄັນ ພວກຫຼານຮູ້ບໍ່ ລະຫວ່າງສີແດງກັບສີຂາວ ອັນໃດຫຼາຍກວ່າ ອ່າ ສີແດງຫຼາຍກວ່າສີຂາວເນາະ ບັດນີ້ສາວຄູສີພາພວກຫຼານມາຕໍ່ບົດທີສອງ ບົດທີສອງ ວິຊາຄະນິດສາດ ບົດທີສອງ ຈຳນວນແຕ່ໜຶ່ງເຖິງສິບແລະສູນ ບັດນີ້ເຮົາຊິໄດ້ມາຮຽນຈຳນວນ ຈຳນວນຄື ບັດນີ້ເຮົາຊິມາເຂົ້າມາເບິ່ງເລີຍເນາະ ອ່າ ບ່ອນໝາຍສີ ຕົວນີ້ເພິ່ນວ່າຈຳນວນແຕ່ໜຶ່ງເຖິງຫ້າ ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາຮຽນອັນນີ້ນີ້ນະ ກ່ຽວກັບຮູບພາບນີ້ ເຮົາຢາກໄດ້ວ່າ ເຮົາຢາກຮູ້ວ່າຈຳນວນແຕ່ໜຶ່ງເຖິງຫ້າ ມາຊອກຮູບທີ່ມີສາມຈຳນວນ ບັດນີ້ໃຫ້ພວກຫຼານມາສັງເກດເບິ່ງຮູບຢູ່ໃນນີ້ ສັດປະເພດໃດທີ່ມີສາມຈຳນວນ ສາມຈຳນວນ ພວກຫຼານຮູ້ບໍ່ສາມຈຳນວນ ຄືສາມໂຕຈຳນວນຫັ້ນແຫຼະ ໂຕ ສາມໂຕ ສັບເพิ่นเอิ้นว่าสามจำนวน มาซอกหารูปที่มีสองจำนวนและหนึ่งจำนวนบัดนี้ อ่า พวกหลานสิซอกได้แนวใด พวกหลานก็ต้องมาสังเกตเบิ่งรูปภาพก่อน อันนี้ก็สังเกตเบิ่งว่าให้มันได้ นี่นี่เพิ่นซอกมาแล้ว บัดนี้มาเบิ่งแบ้แบ้มีจักโตนี่ อยู่ในหน้านี้แบ้แบ้มีจักโต มีหนึ่งโต นกเดจักโตนี่ นกสังเกตเบิ่ง นกมีสองโต กระต่ายเดกระต่ายมีจักโต กระต่ายมีหนึ่งโต งัว งัวนี่มีจักโตนี่ สองโต แล้ว แมว แมวนี่มีจักโตพวกหลานฮู้บ่ อ่านับเบิ่งหนึ่ง สอง สาม ไก่เดมีจักโต นับเบิ่ง นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ไก่นี่มีสามโต แมวก็มีสามโต แล้ววันนี้มาเบิ่งกบ กบนี่นับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ กบนี่มีสี่โตเนาะ อ่า อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนี้ งู งูนี่มีจักโต มีหนึ่งโต อันนี้เด้ หนู หนูอยู่ในคอกนี่มีจักโตนี่นับเบิ่งดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัว ห้าตัวแล้ว บัดนี้มาสังเกตเบิ่งข้อที่สอง ข้อที่สองมาซอกหารูปที่มีจำนวนสี่และห้า อ่า บัดนี้มาซอกหาจำนวนที่มีสี่และห้า นกยูงนี่มีจักโตนี่นะ มีอยู่สามตัว หมาเด้นับเบิ่งดูหมานี่มีจักโตงามเนาะหมานี่เนาะเอานับเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าว้าวหมามีห้าตัวบัดนี้เรามานับเบิ่งกระเบื้อสีเหลืองๆน้อยๆนี่มันยิ้มอยู่นี่นับเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ตัวอันนี้แม่นตัวหยังผู้ใดฮู้นี่แม่นหยังน้อนี่เนาะอันนี้นะ ตัวเต่าเต่ามันย่างไวหรือซ่าผู้ใดได้ นับเบิ่งหนึ่งสองเต่ามีสองตัว บัดนี้อันนี้ตัวยังลอยน้ำนี่ตัว เป็ดนับเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็ดมีห้าตัว บัดนี้ นี่เด้ตัวยัง ควาย หนึ่งสองสามสี่ควายมีสี่ตัว แล้วมานับเบิ่งอันน้อยๆลอยไปนี่เขาเอื้นตัวอย่างนี้ตัวปลา หนึ่งสองสามสี่ห้าบัดนี้ปลามีห้าตัวเฮาอยากได้สัตว์ที่ว่ามีหนึ่งสอง สามสี่ห้า หนึ่งจำนวนมีอยู่ งูกระต่ายแบ้เฮาอาจจะเอาแบ้นี่ เลขหนึ่ง หมายไว้มีหนึ่งอันเท่ากับแบ้หนึ่งตัว สองตัวกับบ่ถึกสามตัวกับบ่ถึกเลขหนึ่งนี่แทนให้ตัวแบ้นี่หนึ่งตัวกับไม้ขีดสีแดงนี่หนึ่งอัน งัว อ่ามีสองจำนวนที่สอง สองอันนี้อ่านว่าสอง นี่ขีดตัวนี้มีสองอันฝาตุกน้ำก็ต้องได้ใส่สองอันเพราะว่าถ้าเอาสองอันงัวก็ต้องสองตัวหมายไว้ก็ต้องสองหมายสองสีแดงจื้อไว้เด้อ แมววันนี้ อันสามตัวนี้มีเอาตัวแมวมาก็ได้มันงามเนาะเอาตัวแมว นี่มีแมวหนึ่งสองสาม อ่าฝาตุกน้ำต้องได้ใส่สามฝาหู้สามฝานับเบิงหนึ่งสองสาม อันนี้เลขสาม อ่านว่าสามเวลาเขาว่าหมายเขาต้องหมายสามอัน แล้ววันนี้จำนวนสี่นี่ ควายเลยเขานับควายเมื่อกี้นี่เนาะฝาตุกน้ำนี่ต้องใส่จักฝา ใส่อยู่สี่ฝานะเบิ้งหนึ่ง สองสาม สี่ฝาอันนี้เลขสี่สี่อันนี้แทนให้งัวควายนี่สี่โตแทนให้ควายนี่สี่โตหรือว่าเอาฝาตุกน้ำนี่สี่อันนี้สามารถแทนให้เลขสี่ตัวนี้ได้สี่ตัวนี้เท่ากับสี่ฝาตุกน้ำหรือว่าเท่ากับสี่ อ่าตัวควายตัวนี้ ไม้ตัวนี้ เราก็ต้องเอาสี่อันเนาะสัตว์จำนวนที่มีห้าแมนหมา หมาตัวนี้แมนนับเบิ้งหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า หมาตัวนี้เท่ากับเลขห้าตัวนี้ ฝาตุกน้ำตัวนี้ก็ต้องแมนนับเบิ้งหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าอันนี้เท่ากับห้าตัวนี้หรือว่าเลขห้าตัวนี้สามารถแทนให้ตุกน้ำนี้หรือว่าแทนให้ตัวนี้อันนี้อ่านว่าห้าเลขห้าอ่านว่าห้า หมายตัวนี้ก็ต้องมีห้าอันจึงถึกถ้ามีหกอันก็บ่ถึกมีเจ็ดอันก็บ่ถึกมีสี่อันก็บ่ถึกเนาะอันนี้แมน การซอกหาจำนวนเอาอันนี้นักเรียนเว้าเบิงอันนี้เลขหยัง อันนี้เด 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 แล้วสาวครูสิถามแบ้นี่มีจักโต งัวเดมีจักโต แมวเดมีจักโต ควายเดมีจักโต หมาเดมีจักโต อ่าอันนี้แมน การแทนตัวอย่างว่า อ่า สาวครูมี อุปกรณ์ตัวนี้มีบิ๊กมีโซมี สอสีเนาะเอาพวกหลานลองนับเบิง อ่าถ้ามีโสอันนึงสีแทนให้เลขอย่างนี้ อาจจะแทนให้เลขหนึ่งเลขหนึ่ง ถ้าครูเอาไปเติมอีกอ่าเดี๋ยวนี้มีจักอันนี้ สองอันแบบนี้แสแสดงว่าเราต้องแทนให้เลขสอง ถ้ามีสามอันแบบนี้เราจะแทนให้เลขหยัง เฮียนฮู้บ่อ่านักเรียนตอบเบิ่ง ถ้ามีสี่อันเดสิแทนด้วยเลขหยังนักเรียนฮู้บ่ฮู้ตอบเด้อเด้อ ถ้ามีห้าอันแบบนี้ เอานักเรียนนับคืนหนึ่ง สอง สามสี่ห้าถ้ามีห้าอันแบบนี้นักเรียนสิแทนให้เลขหยังเข้าใจบ่ อ่าอาจจะแทนให้เลขสี่ถือบ่ เลขสามถูกบ่ ต้องแทนให้เลขอย่างเนาะ เลขห้าเนาะเอาสำหรับบทเรียน มาฮอดนี้แมนเบิร์ดเพียงเท่านี้ ถ้าพวกหลานบ่เข้าใจให้ถามสครูคืนใหม่เด้อขอบใจบ๊ายบาย